สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายสำหรับคลิปนี้รถดีอยากขายเราหา SUV นะครับ CRV นะ มีทั้งหมด 3 คันนะครับ 3 รุ่นให้เลือกเลยนะครับอ่ะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ สนใจคันไหนนะครับ ติดต่อเราผ่านรถดีอยากขายมาได้ ยังไงเดี๋ยวไปดูรถทั้ง 3 คันนี้กันเลยครับ สำหรับ CRV คันแรกนะครับที่เราจะมาพูดในคลิปนี้นะเป็น CRV Gen 5 นะครับโฉมล่าสุดเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่อง 2,400 cc รุ่นย่อย EL นะ คันนี้เป็นปี 2017 นะครับ เป็นสีดำนะครับ รถคันนี้นะ ตัว EL ตัวนี้ออกตัวมานะครับ จากราคาป้ายแดงประมาณ1.5 ล้านกลางๆนะครับ วันนี้อยู่แค่ 908,000 นะครับ หายไปร่วมๆแล้วนะ ประมาณเกือบ 600,000 บาทนะครับ สภาพรถคันนี้แจ้งครับ ผู้ขายแจ้งครับ รับประกันตัวถังเดิมนะครับ แน่นอน 100% นะครับเราให้ดูสภาพรถ ไฟหน้าไฟหลังเป็นแบบ LED เต็มระบบนะครับส่องสว่างคมชัดนะครับผมล้อเดิมนะครับ แม็กเดิมตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะ ใครหาขับ 4 คันนี้พิจารณาได้เลยนะครับ ให้ข้อมูลครับ รถคันนี้ภายในภายนอกสภาพสมบูรณ์ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ขับ 4 SUV 7 ที่นั่งนะครับ ความปลอดภัยมี ABS นะครับ AIRBAG นะครับ จอทัชสกรีนขนาดใหญ่จากโรงงานนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะสวยคอนโซลเดิมนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ หุ้มหนังมานะครับ พวงมาลัยสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ มีปุ่ม Econ Mode นะครับ มีปุ่ม Push Start นะครับทำงานนะ นี่คือด้านข้างเขานะครับ มองมุมออกไปนะ ผมว่าเจนนี้ออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ มีความสปอร์ตบวกความหรูหราคือมีลายไม้ให้มานะครับ ไม่ได้ดูแก่เกินไป มีความสปอร์ต มีความภูมิฐานเข้ามานะครับ สภาพเบาะเป็นเบาะหนัง 3 ตอนนะครับ เบาะแถวหน้านะครับ เป็นเบาะแบบไฟฟ้าให้มา เบาะปรับไฟฟ้านะ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ เห็นไหม ผมว่ารถคันนี้ภายในดูสปอร์ตนะครับ และมีความหรูหรานะครับ ด้วยลายไม้ที่ตัดมาที่แจ้งไป แอร์ปกติมีแอร์หลังให้มานะครับ รถคันนี้นะ รถคันนี้ให้เทคโนโลยีในเรื่องของเกี่ยวกับตัว Navi มาด้วยนะครับ มีกล้องข้างนะครับ ตรงที่เป็น lane watch นะครับ มีกล้องหลังให้มารองรับบลูทูธด้วยนะครับนี่คือที่นั่งแถว 3 นะครับ เบาะหนังสภาพเบาะหน้ากลางหลังยังอยู่ในสภาพที่ 90% up นะครับ ยังสวยอยู่นะ รถคันนี้ ไมล์เดิมนะครับ วิ่งมาอยู่ที่ 50,000 กว่าโลนะรถประมาณ 4 ปี 150,000 ก็ถือว่าใช้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้มานะครับ แล้วก็มีคู่มือมี warranty booklet นะครับ เช็คได้นะครับ รถคันนี้อยู่ในศูนย์นะครับ เช็คศูนย์เช็คอะไรมา หน้าจอนี้เป็นหน้าจอจากโรงงานนะครับ มี ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติทัชสกรีนได้นะครับ เกียร์รถคันนี้แจ้งแล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับนะ รถคันนี้สวยครับ เบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรกนะครับ สเปครถเป็นเครื่อง 4 สูบเบนซิน 2,400 ซีซีนะครับ รถคันนี้ จำนวนที่นั่ง 7 ที่นั่งนะครับ แรงบิดแรงม้านะครับ แรงม้านะรถคันนี้ให้อยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดไม่น้อยนะครับ ให้ที่ 224 นิวตันเมตรนะครับผมสภาพสวยรอบคันทั้งภายในและภายนอก รถคันนี้ราคา 98,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนสูงสุดนะครับได้ 72 งวดนะครับ เรามีสถาบันการเงินนะครับ รองรับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ใครซื้อเงินสดสามารถโอนได้ทันทีครับ โอนได้ตามกฎหมายนะครับ รับประกันตัวถังให้ 100% นะอ่ะ อันนี้คือรถ CRV นะครับ 2.4 EL ปี 2017 โฉม Gen 5 ล่าสุด เดี๋ยวเราไปดู โฉม Gen 4 กันนิดนึงครับ ราคาก็จะเบาลงกว่านี้สภาพ เดี๋ยวเราไปดูว่าสภาพสเปคหน้าตาเขาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ CRV ครับ คันที่ 2 นะครับ ที่เราจะนำมาเสนอเป็น CRV Gen 4 นะครับ ตัว Gen 4 คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 รุ่นย่อย E นะครับ เป็นตัวขับ 4 4 wheel drive รถคันนี้ครับ เป็นปี 2014 สีดำนะครับ รถคันนี้เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะ รถคันนี้ผู้ขายแจ้งครับ สวยจัดๆนะครับ ขับ 4 เบนซินล้วนนะครับ พวงมาลัยเป็น Multi Function Cruise Control นะครับ เบาะหนังแท้นะ ข้างในนะเบาะหนังนะ คันนี้จะเป็นสีเบจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยอันนี้คือรอบคันเขานะ เป็นสีดำนะครับ ผมแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับ แม็กอัลลอยนะ นี่คือสภาพด้านหลังสปอยเลอร์นะครับ สวยครับ ทุกอย่างดี รถคันนี้ผู้ขายแจ้งครับว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ต่อสภาพดีมากนะครับ เราจะให้ดูสภาพหน้า ด้านหลังด้านข้างกันว่ารถคันนี้ทรวดทรงองค์เอวเขาเป็นยังไงนะครับ รถคันนี้แจ้งครับราคา 558,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นี่คือสภาพด้านในนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มี Cruise Control ให้มานะครับ เห็นได้ชัดขึ้นนะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวานะครับ มีเครื่องเล่นเกี่ยวกับวิทยุนะครับ CD ทุกอย่างใช้งานได้ เบาะข้างในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ฝั่งของคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นี่คือสภาพด้านหลังนะ ส่วนเบาะปรับไฟฟ้าทางด้านคนนั่งด้านซ้ายจะไม่มี มีด้านเดียวด้านคนขับนะครับ ตัวนี้รุ่นย่อยตัว E มีแอร์หลังให้มานะครับ คอนโซลเป็นคอนโซลสีดำนะครับ คอนโซลไม่เคยแกะเคยแงะนะ ในเรื่องของความปลอดภัย ABS AIRBAG มีให้ครบ มีบลูทูธเชื่อมต่อนะครับ โทรศัพท์ได้นะ มีกล้องมองหลังให้มานะ มี USB นะครับ ใช้งาน USB ได้ คันนี้บอกเลยว่าสวยจัดๆ ด้านหลังครับ เบาะพับได้แบบ 60-40 นะ ถ้าไม่ใช้พับเบาะหลังซื้อทีวีนะครับ ใส่พวกกระเป๋าเอกสารกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้นะครับ สบายๆนะครับ นี่เป็นสีดำโคมไฟรถคันนี้ครับ เป็นโคมไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ให้ดูแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับนะ สวยครับคันนี้ให้ข้อมูลประมาณนี้มีกล้องหลังให้มานะครับ ไฟหน้า headlamp เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ในเรื่องความปลอดภัย ABS AIRBAG มีให้นะครับ ล้อครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับนะรถคันนี้สเปครถนะครับแจ้งก่อนเป็นเบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะครับเป็นสเปคเบนซิน 2,000 ซีซีนะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เบรกหน้าเป็นดิสเบรก เบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็ในเรื่องของถังน้ำมันรถคันนี้จุถังน้ำมันสูงสุดได้ที่ 58 ลิตรนะครับผมช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ช่วงล่างด้านหลังเป็น Double Wishbone นะครับใครสนใจรถคันนี้ครับติดต่อรถดีอยากขายเรามาราคารถคันนี้ 558,000 บาทนะครับเครดิตดีผ่อนสูงสุด 72 งวดราคาผ่อนต่อเดือนแบบฟรีดาวน์นะครับจะอยู่ต่อเดือนอยู่ 11,000 นิดๆนะครับเครดิตดีออกรถ0 บาทนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดู CRV ตัวสุดท้ายตัว Gen 3 ว่าสภาพรอบคันสภาพภายในรวมถึงราคาน่าซื้อน่าสนใจยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันที่ 3 กันเลยครับสำหรับคันที่ 3 นะครับ CRV คันนี้เป็นตัว Gen 3 นะครับผมราคารถคันนี้อยู่ที่ 338,000 บาทนะครับรถคันนี้เครดิตดีออกรถ0 บาทได้นะหา SUV ราคา 300,000 ต้นๆนะไม่ถึง 300,000 กลางๆคันนี้ได้รูปโฉมนะครับผมมองว่า Gen 3 ยังโฉมยังไม่ดูเก่าไม่ดูล้านะรถคันนี้ไมล์แท้วิ่งมา 180,000 กว่าโลนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 รุ่นย่อย EL นะ เป็นเบนซิน 2,400 ซีซี เป็นปี 2008 นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ สีขาวทั้งคันนะครับ รถคันนี้แต่งเบาๆมานะ แต่งในส่วนของยางแต่งในส่วนของล้อนะครับ ล้อแม็กนะครับ เห็นไหม ล้อแม็กสีดำนะครับ เป็นวงรอบขอบเป็นสีเงินนะ สวยๆเลยนะครับ ภายในรถคันนี้เบาะครับ เบาะทำมานะ สวยครับ เบาะใหม่เลยนะ สภาพเบาะยังสวยอยู่นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับจอมีจอทัชสกรีนตรงนี้ให้มาด้วยนะครับ สภาพภายในรถคันนี้ครับ เป็นสีดำผสมด้วยสีเบจนะ ตัดกันนะครับรถคันนี้วิ่งมา 180,000นะครับกว่าโลนะครับ เป็นรถบ้านไม่เคยลงแก๊สใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ เป็นตัวท็อปสุดขับ 4 เบนซินล้วนนะครับ มือเดียวด้วยนะ แจ้งเลย รถคันนี้เป็นมือเดียวออกห้าง เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าแอร์ดิจิตอลนะครับ ABS AIRBAG นะครับ จอวิทยุ เมื่อกี้ที่เห็นเป็นจอ JVC DVD USB มีพร้อมครับ ตัวรถสภาพสวยครับ ภายในใหม่สะอาด กล้าการันตีว่ารถคันนี้ไม่ชนหนักครับ กล้าการันตีว่ารถคันนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ นี่คือในส่วนของ ภาพรวมของรถคันนี้นะครับ ใครสนใจรถคันนี้ 338,000 บาท ติดต่อรถดีอยากขายเราได้ นี่คือเบาะหน้าเบาะหลังให้มานะครับผมแหม่สวยจริงๆนะครับ รถคันนี้ ให้แรงม้านะครับ สูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตรนะครับ 4 สูบนะ เบนซินครับ 2004 ตัวท็อปสุดเลยนะตัวนี้นะครับผม ก็ยังไงสนใจติดต่อรถดีอยากขายเรา 0628242551 รถทั้งหมด 3 คันที่เรามาโชว์ออกรถ0บาทครับ เครดิตดีนะ ออกรถ0บาท เรามีรถให้เลือกมากกว่า Honda CRV และมีมากกว่านี้ แต่สำหรับคลิปนี้เราลงให้ดูในสต็อกของเราว่า CRV เรามีคันไหนบ้างนะครับ ฝากกดติดตามครับ ฝากกดสั่นกระดิ่งให้นิดนึงครับ เราจะมีรถสวยๆ จากผู้ประกอบการที่เชื่อถือได้นะครับ มานำเสนอแบบนี้กันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้รถดีอยากขาย ขอบคุณครับ เราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย